สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาอยู่กับช่องพยาบาลญาญ่าช่องทางให้ความรู้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มีคนสงสัยว่าอาการน้ำท่วมปอด คืออะไรแล้วอาการเป็นอย่างไร ไปดูกันค่ะ ภาวะน้ำท่วมปอดหรือปอดบวมค่ะ เกิดจากที่มีของเหลวอยู่ในถุงลมปอดมากกว่าปกติ ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนลดลงค่ะ ซึ่งถ้าไม่ได้รับการรักษาอาจเป็นอันตรายต่อชีวิตได้ค่ะ จะมีหลายคนถามว่าคุณพยาบาลคะ แล้วอาการน้ำท่วมปอดหรือปอดบวมอาการมันเป็นอย่างไร สังเกตง่ายๆเลยค่ะ ผู้ป่วยจะมีอาการเหนื่อยหอบ เหนื่อยง่าย แค่ออกแรงเล็กน้อยก็เหนื่อย อาจจะมีอาการไอร่วม นอนราบไม่ได้ ต้องหนุนหมอนสูงหรือนั่ง แล้วก็จะมีอาการแขนขาที่ค่อนข้างบวมน้ำ กดไปปุ๊บจะมีอาการกดบุ๋ม นี่แหละค่ะ คืออาการทั่วๆไปของโรคน้ำท่วมปอดหรือปอดบวมค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้ามีอาการดังกล่าวที่ญาติได้บอกไปข้างต้นแล้วเนี่ย ต้องรีบไปโรงพยาบาลนะคะ เพื่อรักษาภาวะน้ำท่วมปอด โดยคุณหมอจะให้ยาขับปัสสาวะ เพื่อขับน้ำที่ค่อนข้างมากในปอดออกนั่นเอง แล้วปัจจัยส่งเสริมล่ะที่ทำให้เกิดน้ำท่วมปอด บุคคลที่ควบคุมระดับของความดันไม่ได้ หรืออาจจะเป็นภาวะไตเสื่อม ไตวาย และที่สำคัญการรับประทานอาหารโซเดียมที่ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นวิธีป้องกันง่ายๆเลยนะคะ แนะนำไม่รับประทานอาหารที่มีโซเดียมค่อนข้างสูง อาหารแปรรูปมาม่า เครื่องปรุงไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาหรือผงชูรสไม่ควรทานเลย และอีกอย่างหนึ่งคือบุคคลที่เป็นความดันโลหิตสูง ควรรับประทานยาให้ตรงเวลาและห้ามขาดยาหรือหยุดยาเองเป็นเด็ดขาด เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพและตระหนักถึงว่า ทุกๆวันสุขภาพเราต้องแข็งแรง อยากให้ทุกคนมีสุขภาพดี สวัสดีค่ะ